เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องก้องคุง เอ็กซ์ ทู นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด คลิปวิดีโอแบบไม่มีลายน้ำนะครับผม แบบนี้ คือสมมติว่าตอนที่เราจะดาวน์โหลดคลิปมานะครับผม เราก็จะดาวน์โหลดคลิปของเรามานะครับผม ก็ถ้าคุณจะดาวน์โหลดนะครับ ส่วนมากเขาก็จะกดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม แล้วมันก็จะติดเป็น แล้วมันก็จะมาติดเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับผม ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการเอาลายน้ำอันนี้ออกนะครับผม เป็นลิงก์นะครับผม ขั้นแรกเราก็ต้องไปที่คลิปของเรานะครับผม แล้วก็กดสามจุดนะครับผม แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเข้าไปแอป อันนี้สำหรับ iPhone นะครับผม แล้วก็ต้องเข้าไปแอปใน Safari นะ ถ้าเกิดเข้าไปใน Google ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับผม เราต้องเข้าไปในแอป Safari นะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นไอตัวนี้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในด้านล่างนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไอตัวนี้ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งวิธีการก็กดดาวน์โหลดก็แล้วก็คัดลอกกดวาง แล้วเราก็กดวางนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ นี่นะ กดดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดอันแรกเลยนะผม ดาวน์โหลดอัน นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็กดดาวน์โหลดไป วิธีการดูว่าคลิปของเราดาวน์โหลดเสร็จยังก็กดไปที่ตรงกอไก่นะครับผม ผมวงกลมไว้ให้ นี่ครับ แล้วก็กดรายการดาวน์โหลด นี่ครับผม มันก็จะมาแล้ว นี่นะ ตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ก็ง่ายๆครับ สะดวกสะดวกนะครับผม ก็ออกเลยครับผม มาครับ ก็จะได้คลิปแบบที่ไม่มีลายน้ำกันนะครับผม นี่ไง นี่ครับผม แล้วก็ไม่มีลายน้ำครับผม แล้วก็จะใช้ทำอะไรก็สะดวกครับ ไม่มีลายน้ำ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ